ทำไมจู่ๆโซเชียลจีนและเกาหลี ถึงพร้อมใจกันตะโกนเชียร์ไทยให้จัดการพื้นที่ฝั่งตรงข้ามแบบไม่ต้องยั้ง ความลับในฐานลับหกแห่งที่เพิ่งโดนถล่มไปคืออะไร ฟังจบแล้วคุณจะรู้เลยว่า งานนี้ไทยกำลังทำภารกิจกู้โลกครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟัง วันนี้เช้าๆเรามาสรุปประเด็นล่าสุดกันหน่อยครับ เพราะตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่ากระแสในโลกออนไลน์มันไม่ได้เดือดแค่ในบ้านเรานะครับ แต่มันลามไปไกลถึงจีนถึงเกาหลีโน่นเลย คือต้องบอกว่าดราม่าข้ามชาติหนนี้ โซเชียลทั้งเกาหลีและจีน เขาประสานเสียงกันชนิดที่ว่าเชียร์ไทยสุดใจกันเลยทีเดียว หลังจากที่มีข่าวออกไปว่ากองทัพไทยเราเดินหน้าเก็บกวาดฐานทัพสแกมเมอร์ที่ตั้งอยู่ฝั่งโน้น ซึ่งไอ้ฐานพวกนี้แหละครับ ที่มันหลอกคนไปทำงานทาสหลอกเงินคนทั่วโลกจนหมดเนื้อหมดตัว ส่วนฝั่งที่โดนถล่มถึงกับหน้าเจือน พยายามจะออกมาขอความเห็นใจ แต่ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครสนเลยครับ เพราะงานนี้หลายคนบอกว่าเป็นภารกิจที่ชาวโลกเขารอกันมานาน เอามาเริ่มกันที่สถานการณ์สดๆร้อนๆเมื่อวานนี้กันก่อนเลยครับ เมื่อวานวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ย มีประเด็นที่น่าสนใจมาก คือทางคุณสีหศักดิ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการต่างประเทศของเรา แกออกมาพูดถึงการประชุมเรื่องการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์และสแกมเมอร์ครับ ซึ่งงานนี้เนี่ยคุณสีหศักดิ์แกก็เปรยๆออกมาด้วยความเสียดายว่า น่าเสียดายนะ ที่ทางกัมพูชาไม่ได้ส่งตัวแทนมาร่วมประชุมด้วย อืม แต่แกก็บอกต่อนะครับว่า แต่ก็คงไม่ต้องไปกดดันอะไรเขาหรอก เพราะเชื่อว่าทุกประเทศตระหนักถึงปัญหานี้ดีอยู่แล้ว ฮึมในมุมของผู้ฟังอย่างเราๆ พ่อลูกฮุนเซน ฮุนมาเน็ตยังหายไปดื้อๆทำไมไม่เข้าร่วมปราบสแกมเมอร์กันนะ ทั่วโลกเขารอดูพ่อลูกคู่นี้ช่วยกันปราบสแกมเมอร์อยู่นะจ๊ะ แล้วในงานนี้ไทยเราก็ได้ขอบคุณทั้งคุณหลิวจงอี้ หรือหลิวจงอี้จากจีนด้วย ที่บินมาร่วมถกปัญหานี้อย่างจริงจัง ทีนี้ตัดภาพมาที่ฝั่งปฏิบัติการกันบ้างครับ ข้อมูลจากกองทัพไทยที่เปิดเผยออกมาช่วง สองสาม วันก่อน ระบุว่าจนถึงวันที่ สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ย ไทยเราได้ทำการโจมตีเป้าหมายทางยุทธวิธีไปแล้วอย่างน้อย หก แห่ง คุณผู้ฟังครับ ไอ้หกแห่งที่ว่าเนี่ย มันไม่ใช่หมู่บ้านชาวบ้านตาดำๆนะครับ แต่มันคือรีสอร์ทและโรงแรมคาสิโนที่รู้กันดีในวงการข่าวคราวว่า นี่คือรังของพวกสแกมเมอร์ครับ
แถมสถานที่พวกนี้เนี่ยเคยถูกทางสหรัฐอเมริกาประกาศคว่ำบาตรหรือ sanction มาแล้วด้วย เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าสถานที่เหล่านี้มันพัวพันกับการหลอกลวงชาวอเมริกัน และคนทั่วโลกมาอย่างยาวนาน คือมันไม่ใช่แค่การพนันนะ แต่มันคือฐานปฏิบัติการค้ามนุษย์ดีๆ นี่เองครับ มีการหลอกคนไปทำงานทาสกักขังหน่วงเหนี่ยว บังคับให้โทรมาหลอกเงินพวกเราเนี่ยแหละ พอไทยเราจัดหนักใส่พื้นที่พวกนี้เข้าไป ผลที่ได้คืออะไรครับ คือเหยื่อจำนวนมากที่ถูกขังอยู่ ได้โอกาสหนีตายกลับบ้านครับ นี่แหละครับคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้โลกหันมามองไทยในมุมใหม่ อ่ะ มาดูปฏิกิริยาจากฝั่งจีนกันบ้าง เมื่อวานนี้ในโซเชียลมีเดียจีนหรือพวกวีโบเนี่ย โอ้โห เดือดปุดๆเลยครับ ตอนแรกคนจีนบางกลุ่มก็งงนะว่า เอ๊ะทำไมช่วงนี้คนจีนถึงเชียร์ไทยกันจัง มีแฟนคลับไทยเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ แต่พอไปอ่านคอมเมนต์ลึกๆแล้ว ถึงบางอ้อเลยครับ ชาวเน็ตจีนจำนวนมากคอมเมนต์กันแบบดุเดือดเลยว่า ครั้งนี้ฉันเลือกอยู่ข้างไทย รู้ไหมว่าชาวจีนตั้งกี่คนแล้วที่ต้องหมดเนื้อหมดตัวเพราะถูกโกงจากไอ้นิคมพวกนั้นในกัมพูชา บางคนก็บอกว่า ฉันสนับสนุนกองทัพไทยเต็มที่ ปราบพวกมันให้หมด หรือหนักหน่อยก็บอกว่า เราต้องสนับสนุนไทย หวังว่าไอ้รังโจรพวกนี้จะถูกกำจัดให้สิ้นซากสักที คือต้องเข้าใจบริบทนิดนึงนะครับคุณผู้ฟัง ว่าทางการจีนเองเนี่ยเขาก็ปวดหัวกับเรื่องนี้มาก ข้อมูลแฟกซ์ที่น่าสนใจคือ เมื่อวานนี้เอง ทางการจีนเพิ่งจะมีการส่งตัวคนร้ายคดีฉ้อโกง หรือพวกสแกมเมอร์เนี่ยจากชายแดนไทยพม่ากลับไปดำเนินคดีที่จีน นั่นแปลว่าปัญหาเรื่องสแกมเมอร์เนี่ยมันกระทบคนจีนหนักหนาสาหัสจริง ๆ ครับ พอเขาเห็นไทยเรากล้าลุกขึ้นมา งัดกับแหล่งกบดานพวกนี้โดยตรง คนจีนเขาเลยรู้สึกว่า เออ ไทยนี่แหละของจริง กล้าทำในสิ่งที่ควรทำแล้วไม่ได้มีแค่จีนนะครับคุณผู้ฟัง ข้ามมาดูฝั่งเกาหลีใต้กันบ้าง ปกติเนี่ยชาวเกาหลีเขาจะค่อนข้างชาตินิยมจ๋าๆ หรือไม่ก็วิจารณ์เราเรื่องอื่นๆ ใช่ไหมครับ แต่รอบนี้พลิกล็อกถล่มทลายเลยครับ ในโซเชียลเกาหลีเมื่อวานนี้ หลังจะมีข่าวออกไปว่าไทยเรายังไม่ยอมหยุดยิง และยังเดินหน้ากดดันพื้นที่ฝั่งตรงข้ามต่อ แทนที่เขาจะบอกให้เราใจเย็น หรือเรียกร้องสันติภาพแบบโลกสวย เปล่าเลยครับ คอมเมนต์ชาวเน็ตเกาหลีนี่มาตรงเดียวกับจีนเป๊ะ หลายคนบอกว่าไม่คิดเลยนะเนี่ย ว่าชาตินี้จะได้มาเชียร์ไทยแบบสุดใจขนาดนี้ ไทยไม่มีเหตุผลต้องหยุดยิงเลย เพราะไทยไม่ได้เสียเปรียบ แล้วสิ่งที่ทำอยู่มันถูกต้องแล้ว ไทยสู้ๆจัดการให้เด็ดขาดไปเลย อือหือ คืออ่านแล้วขนลุกเลยครับ
สื่อเกาหลีบางเจ้าเนี่ยถึงขั้นอวยยศให้ไทยเป็นเหมือนวีรบุรุษโลกในสถานการณ์นี้เลยนะครับ เพราะเขามองว่าไทยเราไม่ได้แค่รบเพื่อป้องกันชายแดนตัวเอง แต่เรากำลังปราบสแกมเมอร์ไปในตัวด้วย ซึ่งไอ้แก๊งพวกนี้เนี่ยมันก็หลอกคนเกาหลีไปไม่น้อยเหมือนกันครับ มีคนเกาหลีจำนวนมากที่ถูกหลอกให้ไปทำงานที่นั่น แล้วก็ถูกบังคับให้เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรกลับมาหลอกคนในประเทศตัวเอง พอไทยเราเข้าไปถล่มฐานพวกนี้ มันทำให้คนที่ถูกจับเป็นตัวประกัน หรือถูกบังคับใช้แรงงานเนี่ยมีโอกาสหนีรอดออกมาได้ คนเกาหลีเขาเลยมองว่าไทยเรากำลังเป็นแนวหน้าในการปกป้องลูกหลานเขาอยู่ไกลๆนั่นเองครับ มาขยายความตรงนี้กันอีกนิดครับคุณผู้ฟัง เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นว่าทำไมนานาชาติถึงอวยยศให้ไทยเราขนาดนี้ เมื่อวานนี้และช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมา สื่อต่างประเทศหลายสำนักรายงานไปในทิศทางเดียวกันเลยครับ อย่างสื่อของอินโดนีเซียก็มีการรายงานว่าการโจมตีทางอากาศ และการใช้ปืนใหญ่ของไทยเนี่ยมีผลพลอยได้สำคัญคือ ช่วยเปิดทางให้กับคนที่ถูกหลอกไปทำงานสแกมเมอร์ สามารถแหกค่ายหนีกลับบ้านได้ ซึ่งแน่นอนครับว่ามีคนอินโดติดอยู่ในนั้นด้วย หรืออย่างสำนักข่าวระดับโลกอย่าง ดับเบิลยู เอส เจ หรือ Wall Street Journal ก็มีการรายงานวิเคราะห์ที่น่าสนใจมากครับ เขาบอกว่าฐานปฏิบัติการสแกมเมอร์เหล่านี้ ได้กลายมาเป็นเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ในสงครามชายแดนไทยกัมพูชาครั้งนี้ไปแล้ว และที่สำคัญคือ นานาชาติแม้ปากจะบอกว่าขอให้ทั้งสองฝ่ายหยุดยิง แต่ในทางปฏิบัติลึกๆแล้ว ไม่มีประเทศไหนออกมากดดันไทยแบบจริง ๆ จังๆ เลยครับ อ้าวทำไมล่ะ ก็เพราะเขารู้กันทั้งโลกว่าสิ่งที่ไทยกำลังทำอยู่เนี่ย มันคือการตัดรากถอนโคนอาชญากรรมข้ามชาตินะครับ องค์กรพวกนี้มันไม่ใช่แค่แก๊งต้มตุ๋นกระจอกกระจอกนะครับคุณผู้ฟัง แต่มันคือ scam army หรือกองทัพสแกมเมอร์ที่สร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจปีละพันล้านดอลลาร์ มันดูดเงินจากกระเป๋าคนแก่ในอเมริกา คนทำงานในยุโรป วัยรุ่นในเอเชีย ดูดเงินกลับเข้าไปหมุนเวียนสร้างอิทธิพลมืด Fact ที่น่าตกใจคือ วิธีการของมันคือการล่อลวงคนหนุ่มสาวด้วยคำว่างานสบายรายได้ดี ให้เดินทางข้ามแดนไป พอไปถึงปุ๊บ ยึดพาสปอร์ต ขังรวม บังคับให้ทำงานวันละ สิบห้าถึงยี่สิบ ชั่วโมง ถ้าทำยอดไม่ได้ โดนซ้อม โดนช็อตไฟฟ้า หรือร้ายแรงสุดคือ หายสาบสูญไปเลย ซึ่งในจำนวนเหยื่อเหล่านั้น มีคนไทยเรารวมอยู่ด้วยนะครับ ดังนั้นการที่กองทัพไทยเราตัดสินใจเด็ดขาดเข้าทำลายฐานที่มั่นอย่างน้อย หก แห่งนี้ รวมไปถึงจุดที่สหรัฐเคยชี้เป้าไว้ มันเลยเป็นเหมือนการทุบหม้อข้าวของโจรกลุ่มนี้แบบที่ไม่มีใครกล้าทำมาก่อนครับ
สรุปสถานการณ์วันนี้เลยนะครับคุณผู้ฟัง กระแสในโลกออนไลน์โดยเฉพาะจากจีนและเกาหลีเนี่ยยังคงเดือดและหนุนหลังไทยอย่างเต็มที่ ภาพลักษณ์ของไทยตอนนี้ในสายตาชาวโลก คือเรากำลังยืนหยัดเป็น the front line หรือแนวหน้า ที่คอยปะทะและปกป้องโลกจากขบวนการสแกมเมอร์ระดับชาติ ในขณะที่อีกฝั่งซึ่งปฏิเสธไม่ยอมมาร่วมประชุมหาทางออก แต่กลับมาเรียกร้องขอให้หยุดยิง ก็ต้องบอกว่าสถานการณ์น่าอึดอัดแทนจริง ๆ ครับ เพราะทั่วโลกเขามองเห็นแล้วว่าต้นตอของปัญหามันฝังรากอยู่ที่ไหน ต้องติดตามกันต่อนะครับว่าหลังจากที่โดนถล่มฐานไปขนาดนี้ ขบวนการเหล่านี้จะหนีไปทางไหนต่อ และท่าทีของนานาชาติจะสนับสนุนไทยไปได้อีกไกลแค่ไหน แต่ที่แน่ ๆ ครับ งานนี้ไทยเราประกาศชัดเจนแล้วว่าจะไม่ยอมให้ปัญหานี้มันลุกลามมากระทบคนดีๆ อีกต่อไป ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว ถ้าคุณผู้ฟังไม่อยากพลาดข่าวสารสำคัญ หรือบทวิเคราะห์เจาะลึกแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง จะได้รับแจ้งเตือนเวลาที่ผมส่งอัปเดตข่าวใหม่ๆไปให้นะครับ รับรองว่าทันทุกกระแสแน่นอน สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวไปเกาะติดสถานการณ์ต่อแล้วครับ ถ้ามีความเคลื่อนไหวอะไรเพิ่มเติม จะรีบมาเล่าให้ฟังทันที สวัสดีครับ